แมวเหมียวมีพัสดุมาแล้ว เหมียวพัสดุมาแล้วพัสดุมาส่งน้องเหมียวแล้ว อ้าวใครขึ้นไปนั่งรอเลย <laughs> ใครขึ้นไปนั่งรอก่อนแล้วโอ้ไปนั่งรอก่อนเลย ไปนั่งรอเลยลูกโอ้นี่มีมาหลายเจ้าภาพนะเนี่ย หลายเจ้าภาพเนาะมีของใครบ้างเอ่ยเดี๋ยวขอ ขอทีละเจ้าภาพเนาะ <laughs> ต้องขอตัวดูก่อนนะครับตัวดูก่อนเดี๋ยวจะได้อธิ อธิบายในคลิปของแต่ละเจ้าภาพเป็นของใครบ้างเนาะ ครับเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะลูกเนาะเหมียวเนาะ เปิดแกงกล่องนี้แล้วลูกกล่องนี้เป็นของใครเอ่ย อ่าแกะกล่องมาแล้วเป็นอาหารน้องเหมียว เป็นอาหารน้องเหมียวครับ อาหารน้องเหมียว อาหารน้องเหมียวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแพ็ค รสซีฟู้ดนะส่งจากคุณโยมกชพร จิระชัยธรคุณโยมกชพรจิระชัยธร ได้ส่ง อาหารเม็ดมาครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำชูให้คุณโยมกชพร พร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ ครับนอกจากนี้คุณโยมกชพรก็ได้ส่ง มาให้น้องๆเหมียวหลายๆอย่างเนาะทั้งหลวงปู่ด้วยเนาะก็มีทั้งสังฆทานมีทั้งยูกยาเวชภัณฑ์และ อาหารน้องๆเหมียว <laughs> อายาน้องๆเหมียวด้วยขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนี้เห็นมีแจ้งมาว่าจะมี ของตามมาอีกก็ยังไม่ทราบเลยเนาะเดี๋ยวมันทราบว่าจะมาวันไหนเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด